อันยอง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแพรวอีกแล้วนะคะ ในเกม School Girl School Simulator นั่นเองนะคะ วันนี้แพรวเนี่ยก็มาอยู่ในรูปแบบของยันจังนะคะ หรือว่าเด็กนักเรียนมัธยมคนหนึ่งนะคะ ที่มีใจรักรุ่นพี่นั่นเอง ซึ่งวันนี้ยันจังก็จะมาล้างแค้นทุกคนนะคะ หรือว่าจะมาแกล้งเพื่อนนั่นเอง เอาง่ายๆก็คือหลอกเพื่อนมาฆ่าหรือว่ามาเอาตัวรอดในโหมดของซอมบี้นะคะ แค่คิดภาพเนี่ยยันจังก็สะใจมากแล้วค่ะ เพราะเพื่อนๆบางคนชอบแกล้งยันจังในอดีต ยันจังเคยถูกทรมาน ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม ตอนนี้ก็ยังมีคนมารังแกยันจังอยู่นะคะ ยันจังก็เลยต้องล้างแค้น หรือว่าเอาคืนไงล่ะคะ ถึงเวลาแล้วสิ ที่ฉันจะได้เห็นความทรมานของพวกเธอ ว่าแต่ฉันจะ เออจะล็อกตรงนี้ได้นานแค่ไหนเนี่ย โอ้ my god คือต้องแบบยังไงอะโอเคทุกคนนะคะ เราเนี่ยก็ต้องไปหาอีกอันหนึ่งนะคะ เพื่อแบบให้มันปลอดภัยหรือว่าให้มันแน่นหนานั่นเองนะคะ ก็เอามาวางซ้อนๆกันเลย ตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยากมากๆเลย คือทำแบบเกือบชั่วโมงอะค่ะทุกคน คือแบบไม่ได้เลยนะคะฮะทุกคนคือแบบมันไม่ได้เลยนะคะ แถมไอเนี้ยมันยังกระเด็นออกไปอีกก็คือแบบโอ้ยคือแบบฉันหัวร้อนมากมายเลยนะเนี่ยก็คือแบบโคตรหัวร้อนอะจริงๆ คือโอเคก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อวิธีต่อไปนะคะ แล้วก็ไปหาคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ แล้วก็เอามาหมดเลยเพื่อที่เรานะคะ จะได้แก้แค้นอย่างสะสมไงล่ะ เหมือนที่เธอทำกับฉันในตอนนั้นไงหัวม่วงจะไม่ได้หรือไง โอเค ทุกคนแล้วก็แบบอุ้มอาจารย์มาเลยนะคะ ทั้งในอะไรต่างๆก็เอามาหมดเลยนะคะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือห้ามให้ใครนะคะ ออกไปจากข้างนอกโดยเด็ดขาดนะคะ ทำอะไรก็ได้อะค่ะ ที่แบบให้ประตูของเรามันแน่นหนาที่สุดนะคะ ก็โอเคยายชมพู เธอก็เป็นรายต่อไปเลยนะ เพราะว่าฉันนี่หมั่นไส้เธอที่สุดในโลกเลย ต่อไปก็รุ่นพี่ ต่อไปก็พี่หัวเหลือง ก็คือเป็นอะไรที่แบบโคตรสะใจอะทุกคน คือแบบโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยก็คือโอเค ต่อไปก็พี่หัวฟ้าแล้วก็ยายหัวชมพูนะคะทุกคน ทุกคนเนี่ยต่างแกล้งยันจังมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ยันจังก็เลยต้องมาล้างแค้นไงล่ะ โอเคก็อุ้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็หาคนมาใส่สระว่ายน้ำของเราเนี่ยแบบเยอะๆเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีเลยค่ะ ว่าไงคะเด็กเนิร์ด ต่อไปก็ยายหัวม่วงนี่ไงล่ะ แล้วก็พี่หัวฟ้าชอบแย่งเพื่อนคนอื่นประจำเลย แถมรุ่นพี่อีกด้วย ก็มาได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่เยอะนะคะ แล้วก็หาไปเรื่อยๆเลยนะคะโอ้มีคนออกไปเนี่ยเธอจะออกไปไหนหรอ คิดว่าจะรอดไปจากเงื้อมมือของฉันเหรอฮะ โอเค ยันจังเนี่ยก็สะใจเต็มทีแล้ว ทุกคนมาหายันจังแล้ว มาหายันจังสิ มาเร็วมาเร็วมานี่เลย ยันจังมีเรื่องอะไรจะคุยด้วยน่ะ คือวันเนี้ยมันเหมือนฝันร้ายของพวกเธอเลยนะ พวกเธอเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ให้ได้นะเฮ้ย อย่ามัวแต่เต้นน่ะ มาเซลฟี่กันดีกว่า เอาไปไหนกันหมดอ่ะ หนีฉันหมดเลยเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ยหัวม่วง เฮ้ยทุกคนพากันหนีเราหมดเลยอ่ะ นี่กลัวฉันเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันนี่แหละจะเป็นตัวแพร่เชื้อซอมบี้ให้พวกเธอเอง อย่างแรกแล้วก็จะไปให้ซอมบี้กัดกินเราเลย มาเลยค่ะคุณซอมบี้ ฉันไม่กลัวคุณหรอก มาเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห คือแบบน่ากลัวมากเลยอะคือ โอ้โห ดูยันจังชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลย โอเค ถึงเวลาฝันร้ายของพวกเธอแล้วสินะ คิวแรกของเราก็คือคุณครูพยาบาลสุดสวยไงล่ะ คุณครูคะจำหนูได้ไหมคะคุณครู คุณครูเนี่ยใจดีเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เป็นคิวแรกของเราเลยค่ะ เอาแล้วยันจังจะหมอบทำไมเนี่ย โอเคลุกลุกขึ้นมาได้แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปก็เป็นยายหัวม่วงใส่แว่นเด็กเนิร์ดคนนี้นี่ไงล่ะ ชอบแย่งเพื่อนคนอื่นดีนัก กัดเข้าไปจะเป็นไงไป พวกแกทำกับฉันเอาไว้อย่างสะสมมาก ถึงเวลาที่พวกฉันจะได้แก้แค้นเธอแล้ว ต่อไปก็ยายหัวทองผมทองนี้เลย สวยนักใช่ไหม อยากรู้จังว่าจะเอาชีวิตรอดได้เปล่า ต่อไปก็รุ่นพี่ของเราเลยค่ะ รักนะคะคุณรุ่นพี่ ไปอยู่ในฝันร้ายให้สุขสงบนะคะ อ้าว ซอมบี้หลุดออกไปข้างนอกอะทุกคน โอเคไม่เป็นไรอ๋อคุณครูคะ อย่าลืมให้เกรดสี่หนูนะคะ หนูอยากได้เกรดสี่มากๆเลยค่ะ ผอ.ด้วยนะคะ เชิญผู้ปกครองของหนูมาบ่อยๆ ก็เจอแบบนี้เลยค่ะ สมน้ำหน้า มาไงจ้าเด็กเนิร์ด รักนะเด็กเนิร์ดแบบเนี้ย ไปอยู่ในฝันร้ายเถอะ จะไปไหนยายหัวชมพู มาอยู่กับเราเถอะ เรารักเธอนะ ยายหัวทองก็เหมือนกัน ไม่แบ่งขนมให้เราเลย ว่าไงจ๊ะไรบาลู เห็นว่าฮอตฮิตในเฟซกันดิมใช่ไหมล่ะ เจอแบบนี้เข้าไปจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะรุ่นพี่ รุ่นพี่จะหนีไปไหนเหรอคะ หนีไปยังไงก็ไม่รอดหรอกค่ะ ยันจังจะกัดจะกินให้สะสมสะใจเลย ว่ายังไง ภาพแบบเนี้ยฉันเห็นแล้วรู้สึกสะใจเอา ไม่ฆ่าเพื่อนของเธอเหรอ ได้ฉันฆ่าเอง ไปอยู่ในนรกซะ ยีหัวฟ้า โห ทุกคนต่างเป็นซอมบี้กันหมดเลย ถึงเวลาว่าเป็นนั่นเป็นนี้แล้วค่ะ ฮ่า มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะได้แก้แค้นพวกเธออย่างสะสมสะใจ <laughs> หนีไม่รอดกันหรอกพวกเธอ โอเค เหยื่อต่อไปของเราก็คือสาวผมทองคนนี้นี่เอง มาให้กินหน่อยสิจ้าโห เนื้อหอมดีนะเนี่ย ว่าไงคะรุ่นพี่สาวม่วง ยายหัวเขียวก็เหมือนกัน เนื้อพวกเธอที่มันอร่อยจริงๆเลยนะ ตรงบริเวณลำคอเนี่ย สุดๆไปเลยแหละ ฉันเนี่ยชอบเนื้อของพวกเธอจริงๆเลยนะ โห ดูสิว่าฉันเจอใคร สวัสดีค่ะรุ่นพี่ประธาน จะหนีไปไหนเหรอคะ ได้ยินข่าวว่ากำลังคบกับแฟนอยู่นี่นา แต่เอ๊ะแฟนของรุ่นพี่ไปไหนเหรอคะ โห สงสัยจะหนีตายไปเหมือนกันนะคะเนี่ย แหมยายหัวม่วง ทักทายกันหน่อยสิ โห นี่ไง รุ่นพี่แบดบอยในฝันของเรา โห ทำไมเอาตัวรอดไม่ได้หรอคะรุ่นพี่ ฉันเนี่ยนับถือพวกเธอทุกคนจริงๆเลยนะ ไม่มีใครเนี่ยสามารถรอดไปจากเงื้อมือของฉันทุกคนเลย ขี้ขลาดเหมือนกันเลยนะ โห เห็นแก่ตัวมากๆเลย ดูสิ เพื่อนถูกซอมบี้กัดกินทั้งคน ไม่มีใครคิดจะมาช่วยเพื่อนของเธอเลยหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ตายไปพร้อมกับเพื่อนของเธอเลยสิ <laughs> พลังแบบนี้ไง รักกันให้ดีนะ เพื่อนพ้อง คำว่าเพื่อนเนี่ย มันไปไม่รอดจริงๆ ว่าไงจ๊ะยายหัวชมพู รับไม่ได้ละสิที่รุ่นพี่ถูกฉันกิน พี่งั้นแกก็ตายไปกับรุ่นพี่ซะเถอะ ยายหัวม่วงนี่ก็เหมือนกัน ไม่ให้ฉันลอกการบ้าน แถมก็ยังรวมหัวไปบอกเพื่อนว่าฉันเนี่ยไม่ได้มาสอบ โห นี่มันจะโหดอะไรกัน นี่เหรอคำว่าเพื่อน ฉันเนี่ยรับไม่ได้จริงๆเลยนะ ยายหัวน้ำตาล เธอจะหนีไปไหนจ๊ะ ยังไงก็หนีไม่รอดเลย โอ้โห ดูท่าสโลแกน โห ในคาเฟ่นี่มีอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ย พี่เมด ตรงนี้มีพี่เมดอยู่นี่ หรือว่า ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่พลังหัวใจของพวกพี่จะทำให้หนูกลายเป็นคนเหรอคะ มันใช่ได้จริงๆเหรอ คือทำไมหนูรู้สึกแปลกๆอย่างนี้เนี่ย เอ้า หนูหายจากการเป็นซอมบี้เหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฮะ ทุกคนต่างกลายเป็นซอมบี้เพราะหนูเหรอคะ เฮ้ย บ้าน่ะ แต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยชีวิตหนูไว้ เดี๋ยวหนูจะไปดูข้างนอกนะคะ โห อย่าบอกนะว่า โห นี่ เลน เธอ เธอ เธอเป็นอะไรไปน่ะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ อย่ามากัดฉันนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้ฉันถูกเออไวรัสซอมบี้มันครอบงำสมองฉันนะอย่ามาโทษฉันคนเดียวนะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะพวกเธอ นี่พวกเธอกลายเป็นซอมบี้กันไปหมดเลยเหรอ อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวพิมพ์เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ อย่าเพิ่งมากัดฉันสิ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแพร่เชื้อให้เธอซะหน่อย เดี๋ยวนะ เออนี่มันรุ่นพี่ของเรานี่นา รุ่นพี่คะ รุ่นพี่ลินดา คือหนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ทำแบบนี้จริงๆ หนูไม่ได้ตั้งใจ โอ้ my god คือฉันทำอะไรไปเนี่ย รุ่นพี่ โอ้โห ทุกคนต่างกลายเป็นซอมบี้ไปหมดเลยนะคะ แล้วดูนี่สิ เกิดอะไรขึ้นกับยันจังกันแน่ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบในวันนี้นะคะ ก็อาจจะแบบงงๆ หรือว่าแบบเฟลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบมันแบบทุกคนก็คือเอาจริงๆนะคะ ในเกมเนี้ยมันบั๊กเยอะมากเลย โทรศัพท์เขาเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เล่นโหมดเลือดก็ไม่ได้ ไปเอาเข็มฉีดยาที่ห้องพยาบาลก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ทุกอันเลยค่ะ แต่หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ขอบคุณที่มารับชมจริงๆนะ บ๊ายบาย